มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณตาและคุณยายถวายที่นาแปลงสุดท้าย ให้พระลูกชายสร้างวัด ธำรงซึ่งพุทธศาสนา โลกโซเชียลนะคะต่างแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็น โพสต์ของ Facebook เพจอุทยานธรรมดงยางจังหวัดศรีสะเกษ ที่ได้เผยคลิปของตาและยายคู่หนึ่งกำลังจัดพิธีบุญ ซึ่งมีพระสงฆ์จำนวนสิบรูปนะคะ นั่งสวดอยู่กลางที่ดินผืนใหญ่ ซึ่งเป็นพื้นที่โล่งๆ มีเพียงต้นไม้ และมีการนำดินมาถมที่เอาไว้เท่านั้นค่ะ เมื่อตรวจสอบก็ทราบว่าคุณตาแล้วก็คุณยายวัย แปดสิบ ปี ได้สร้างกุศลครั้งใหญ่ด้วยการถวายที่นาแปลงสุดท้ายของทั้งคู่ ให้กับพระลูกชาย เพื่อนำไปสร้างวัดธำรงรักษาไว้ ซึ่งพุทธศาสนานะคะ นับถือน้ำใจอันยิ่งใหญ่ของตาและยายจริงๆค่ะ ทางนี้นะคะพิธีการเป็นไปอย่างเรียบง่าย นั่งทำพิธีกันบนพื้นนะคะ มีชาวบ้านร่วมกันเพียงไม่กี่คนนะคะ โดยชาวเน็ตต่างร่วมอนุโมทนาบุญสาธุดังๆ ให้กับมหากุศลครั้งนี้ และขอให้อานิสงส์ผลบุญ ส่งให้ตาและยายมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว และเมื่อดูจากที่ดินที่กว้างใหญ่ขนาดนี้ เชื่อว่าต้องเป็นวัดที่มีพื้นที่กว้างขวางแล้วก็สวยงามมากทีเดียวค่ะ ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ